Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดครั้งสำคัญที่ทำให้รถแฮชแบ็กคันนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยกว่าเดิม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถขนาดกระทัดรัด ประหยัดน้ำมันและมีความคล่องตัวสูงรุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ของ Swift ไว้อย่างครบถ้วนทั้งสไตล์สปอร์ตและความสนุกในการขับขี่ แต่เพิ่มเติมความประณีตและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น เริ่มจากภายนอก Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มีการปรับโฉมให้ดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ โคมไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light มีความเฉียบคมและเพิ่มทัศนวิสัยในทุกสภาพถนน เส้นสายตัวถังมีความลื่นไหลทำให้รถดูมีพลังและความคล่องตัวมากขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก นิ้วช่วยเสริมลุคสปอร์ตแบบมีระดับ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับการออกแบบที่ผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับเทคโนโลยีที่ทันสมัย แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุคุณภาพดี เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี ที่สะดวกในการใช้งานฟีเจอร์กล้องมองหลังและระบบนำทางก็มีให้ใช้งานในบางรุ่นย่อย ด้านเครื่องยนต์ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเบนซินไมล์ไฮบริดแบบ สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร Dual Jet ที่ปรับปรุงใหม่ให้มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดสิบสอง แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ และยังมีระบบ Auto Start Stop ที่ช่วยลดการใช้น้ำมันในขณะรถจอดนิ่ง ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าให้การควบคุมที่แม่นยำและมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบหรือสภาพการจราจรหนาแน่น เรื่องความปลอดภัย Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเสริมระบบใหม่หลายอย่าง ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตานอกจากนี้ยังมาพร้อมถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ที่เป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อยเรียกได้ว่าเป็นรถเล็กที่ให้ความปลอดภัยระดับรถใหญ่ สำหรับการขับขี่จริง Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ยังคงจุดเด่นเรื่องความสนุกในการขับที่คงเส้นคงวา ตัวรถมีน้ำหนักเบาพวงมาลัยตอบสนองไวช่วงล่างเซ็ตมาอย่างลงตัวทำให้เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจและคล่องแคล่ว ทั้งยังเก็บเสียงได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า การประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับและสภาพถนน ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างมากในตลาดรถกลุ่มซับคอมแพค อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือราคาจำหน่ายของ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงอยู่ในระดับที่จับต้องได้ง่าย เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ ห้าแสน ปลายถึง หกแสน ต้น ขึ้นอยู่กับรุ่นและประเทศที่จำหน่าย ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับคนที่มองหารถคันแรก หรือรถสำหรับใช้งานในเมืองที่ไม่กินพื้นที่และใช้งานง่าย สรุปได้ว่า Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถเล็กที่ไม่ธรรมดา และมีความคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ หากคุณกำลังพิจารณาซื้อรถใหม่ในปีนี้ Swift สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Thailand Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลรีวิวรถใหม่ล่าสุดในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไป